ลำดับต่อไปเชิญครับ
โอ้ยชอบค่ะ
Good afternoon, everyone. We are from Matthayom Kalayani Wattana School. Today we proud to present about Moral Project is Kalayasi's creating Elderly at California Hill that show activity during school and community for taking care elderly.
เรียนคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราคือตัวแทนนักเรียนโรงเรียนมัธยมกัลยาณวัฒนาเฉลิมพระเกียรติค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวแสงกำค่ะ
ดิฉันนางสาวรสรินทร์คีประจนค่ะ
ดิฉันนางสาววชิรพรตินิค่ะ
ดิฉันนางสาวดารุณีกล้านรงชาวค่ะ
และดิฉันนางสาววัฒนามานาบุญค่ะ
พวกเรากลุ่มต้นกล้าจิตอาสาบ่มเพาะความดีจะมานำเสนอโครงงานที่มีชื่อว่า
เมล็ดพันธุ์กัลยาสร้างสุขผู้สูงวัยใส่ใจรักสุขภาพ
ต้องขอพูดถึงที่มาและความสำคัญก่อนเลยนะคะ จากข้อมูลประชากรของกรมการปกครองพบว่าประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ มีมากถึง 8 ล้านกว่าคนในปัจจุบันค่ะ จึงทำให้คาดการณ์ได้ว่าภายในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ สังคมไทยของเรานะคะจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุนะคะก็เป็นทรัพยากรของชาติที่มีคุณค่านะคะ ที่ทุกคนควรจะรักเคารพและดูแลเอาใจใส่อย่างไม่ละเลยค่ะ พวกเรานะคะก็เลยได้ตระหนักถึงความสำคัญนี้นะคะ จึงมีการสร้างกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีให้กับคนในครอบครัวค่ะ เพื่อให้คนในครอบครัวนะคะ ได้หันมาดูแลเอาใจใส่บุคคลรอบข้างโดยเฉพาะผู้ที่เป็นเสาหลักของบ้านนั่นเองค่ะ และวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อ
3 ข้อ
ข้อที่1นะคะเพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้รู้จักการแบ่งปันผ่านทางกิจกรรมจิตอาสา ข้อที่2นะคะเพื่อให้นักเรียนและผู้สูงอายุนะคะ ได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมทางด้านอาหารค่ะ และข้อที่3นะคะเพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้ตระหนักถึงคุณค่าของประชากรสูงวัย และเกิดความสัมพันธ์อันดีให้กับครอบครัวโรงเรียนและชุมชนค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินงานของเรานะคะ ซึ่งพวกเรานะคะก็ได้ดำเนินงานตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกนะคะสำรวจปัญหาและรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นภายในชุมชนค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะสรุปสาเหตุของปัญหาที่ได้คือ ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ จากนั้นนะคะพวกเรานะคะก็จะประชุมหารือเกี่ยวกับสาเหตุของปัญหา และนำไปปรึกษาครูที่ปรึกษาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เลือกสาเหตุของปัญหาที่ควรนำมาแก้ไข และร่างแผนการดำเนินงาน จากนั้นจะเป็นการแบ่งหน้าที่และประสานงานผู้มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดกันเลยทีเดียวนะคะ นั่นคือขั้นตอนอะไรคะ
การดำเนินกิจกรรม
ถูกต้องละค่ะการดำเนินกิจกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะ ก็ได้ดำเนินกิจกรรมตามรูปแบบพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โดยใช้หลักธรรมพรหมวิหาร 4 และสังคหวัตถุ 4 ในการดำเนินงานค่ะ หลังจากดำเนินกิจกรรมเสร็จนะคะ พวกเรานะคะก็ทำการประเมินผลการดำเนินโครงงาน และประเมินผลความพึงพอใจจากการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นการตรวจสอบความยั่งยืนของโครงงาน และนำเสนอผลการดำเนินงานค่ะ พวกเรานะคะได้มีการสร้างความยั่งยืนให้กับโครงงานนะคะ โดยที่พวกเรานะคะจะมีการสร้างเครือข่ายนักเรียนแกนนำคุณธรรมค่ะ โดยที่โรงเรียนของเรานะคะจะมีกิจกรรมนอกห้องเรียน เป็นกิจกรรมเสริมทักษะชีวิต โดยที่จะให้นักเรียนแต่ละชั้นเรียนนะคะ ลงมาทำกิจกรรมกับเรา เพื่อสร้างนักเรียนแกนนำคุณธรรมค่ะ
และกิจกรรมคะที่พวกเรานั้นได้จัดทำขึ้นก็จะมี2กิจกรรมด้วยกันค่ะนั่นก็เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า
ปลูกผักเพราะรักเธอ ไม่ใช่รักเธอ
สตรอเบอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าปลูกผักเพราะรักเธอนั่นเองค่ะ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้กับนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้วิธีการปลูกพืชผักตลอดจนการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าทางโรงเรียนของเรามีพื้นที่บริเวณกว้างสำหรับการเพาะปลูกพืชผักค่ะ แต่ในการเพาะปลูกพวกเรานั้น พวกเราจะไม่สารเคมีภายในโรงเรียน ประกอบเปิดโอกาสให้กับนักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนของตัวเองนั่นเองค่ะ และพวกเรานะคะยังได้น้อมนำศาสตร์พระราชาที่ว่าปลูกป่าในใจคน คือการที่เรานั้นจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สำเร็จ เราจะต้องปลูกจิตสำนึกให้กับคนเสียก่อน คือเห็นคุณค่าในสิ่งที่ได้และเห็นประโยชน์ในสิ่งที่ทำนั่นเองค่ะ และกิจกรรมที่2ที่มีชื่อว่า
ปิ่นโตปันสุขใส่ใจรักสุขภาพ
ใช่แล้วค่ะ เป็นกิจกรรมนะคะที่พวกเรานั้นต่อยอดมาจากกิจกรรมเดิมหรือว่ากิจกรรมปลูกผักเพราะรักเธอนั่นเองค่ะ หลังจากที่พวกเรานั้นได้ผลผลิตจากทางโรงเรียนแล้ว พวกเราจะเป็นตัวแทนนักเรียนร่วมด้วยช่วยกันเพื่อนำมาทำเป็นอาหารและนำไปแบ่งปันให้กับคนในชุมชนค่ะ แต่ในการทำกิจกรรมแบ่งปันจิตอาสาของพวกเรานั้นจะทำการแบ่งปัน 1-2 ครั้งต่อ 1 เดือนค่ะและในการแบ่งปันแต่ละครั้งพวกเราจะคำนึงถึงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตของทางโรงเรียนของเราด้วยค่ะ และพวกเรายังได้นำหลักบวรมาใช้ในกิจกรรมนี้ ซึ่งทุกท่านก็อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ซึ่งคำว่าบวรก็ยังมาจากคำว่าบ้านวัดและโรงเรียน เป็นกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างวัดและโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะและโครงงานคุณธรรมของพวกเรานะคะ ก็ได้นำหลักพระราชดำรัสและหลักธรรมนำมาประยุกต์ใช้ โดยมีพรหมวิหาร4และสังคหวัตถุ4ด้วยพรหมวิหาร4ประกอบไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาโดยนำมาใช้ดังนี้ 1 เมตตา
ปรารถนาดี
คือการมองกันในแง่ดี และความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น 2 กรุณา
ช่วยเหลือ
คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 3 มุทิตา
ยินดี
คือการยินดีเมื่อผู้อื่นประสบความสำเร็จและขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อุเบกขา
เที่ยงธรรม
คือการทำทุกอย่างตามความเป็นจริงค่ะ และหลักธรรมอันที่2นะคะก็คือสังคหวัตถุ4ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยทานปิยวาจา อัตถจริยา และสัมมนตตา 1 ทาน
การให้
คือการให้เท่าที่เรามีแล้วควรแบ่งปันผู้อื่น 2 ปิยวาจา
การพูด
คือการพูดด้วยคำที่สุภาพไพเราะ 3 อัตถจริยา
ทำตน
คือการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวและขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือสัมมนตตา
ปรับตัว
คือการปรับตัวให้เข้ากับทุกคนในครอบครัวค่ะ และพวกเรานะคะได้น้อมนำหลักพระราชดำรัสของในหลวงมาใช้เป็นแรงบันดาลใจดังนี้ค่ะ ให้เราทุกคนนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ และที่สำคัญอีกประการนะคะ ก็คืออวิโรธนะ คือการดำ อยู่ในความถูกต้องเสมอค่ะ
ค่ะและสำหรับผลการดำเนินโครงงานคุณธรรมของเรานะคะ ก็ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่วางไว้ โดยพวกเรานะคะได้ทำแบบสำรวจความพึงพอใจในการดำเนินงาน ผลปรากฏว่าการทำกิจกรรมจิตอาสามีค่าความพึงพอใจที่
มากสุด
ในด้านระยะเวลาที่ใช้ในการดำเนินงานนะคะ มีค่าความพึงพอใจที่
น้อยสุด
เนื่องจากมีระยะเวลาที่ไม่เพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรมค่ะ จากปัญหาที่เราพบนะคะก็คือ นักเรียนการขาดจิตสำนึกในการเป็นผู้ให้ประกอบกับมีการละเลยประชากรในผู้สูงอายุในชุมชน พวกเราจึงมีแนวทางในการแก้ไขปัญหา และส่งเสริมเพื่อเพิ่มบทบาทให้แก่ประชากรในผู้สูงอายุในชุมชนตามหลักพรหมวิหาร4ค่ะ และในการดำเนินกิจกรรมนั้นต้องยึดหลักพิจารณาตามความเป็นจริง และความเป็นธรรมชาติของสังคม ในการวิเคราะห์สภาพบริบทของชุมชนที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เพื่อหาจุดร่วมและแนวทางความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวค่ะ อีกทั้งทางเรานะคะยังใช้หลักธรรมสังคหวัตถุสี่มาใช้ในการดำเนินกิจกรรมด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ หากเราทุกคนดำเนินกิจกรรมโดยนำหลักธรรมพรหมวิหาร4และสังคหวัตถุ4มาใช้ จะทำให้นักเรียนปฏิบัติจนติดเป็นนิสัยไม่เพียงแต่จะทำแค่ในโรงเรียนเท่านั้น แต่จะนำมามองคนในครอบครัว โดยเฉพาะประชากรในผู้สูงอายุที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นที่ยึดเหนี่ยวความสำคัญค่ะ
พวกเรากลุ่มต้นกล้าจิตอาสา บ่มเพาะความดีขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามือ